มันสุดแล้ว
แต่เหลือต้นแต่จักหวีแต่สี่หวี
สามปี
เตรียมสูตรอีหนูแฟ่พะนะ
หวานหวานหนูแผ่หนูแฝ
โอ้ปีหลายตัวนี่ว่าติ
ใหญ่ๆ กินจุๆใจแล้วแม่ม่วน
แม่นแนวแซ่บ
ตั้งหลายอยู่เด้
ที่นิดหน่อยแน่เลยแม่มันยังได้กินไง
แม่น
ใช้เวลาเด้นี่ผักออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่หมกปีหมกปีบ่หมกหยวก
ไอ้ โอ้ หกปี
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮายองมาหน่อยครับหมกปีใส่อีหลาปากแหลม
สวัสดีบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ม่วนหาเลาะ
นี่แม่บักซีดามันแจ้รถเด้น่ะ
สวน เออเดี๋ยวก็สิปิดไปกินอยู่แหม
มันแจ้เด้มันแจ้กินบ่นั่นเด้
เออเออ ทางนั้นแม่น้องไอหาเก็บผัก
เนี่ย หน่วยบ่ไงนี่
เก็บปี
สวัสดีจ้าแม่น้องไออีสานบางหน่อยจ้ะแม่ว่าอยากกินหมกหัวปีปะนะได้สิมาตัดปีไปหมกพี่น้อง
เด้ สดๆจากต้น
งามค่ะ <laughs> แต่ว่ามันมีสามบีหนึ่ง
หน่วยบ่ อันเคี้ย
เอาจักปีเหรอจักปีแม่จ้ะ
เคี้ยบ่ใหญ่
สองปีเนาะนั่นคุณปีหนึ่งเอาหมดทางคุณก็มีอันนั่นแหละเด้
ฮะ พี่น้อง
แตกมันสุดแล้ว
แต่เหลือต้นแต่จักหวีแต่สี่หวี
สามปีสี่
สี่หวี
เตสี่ปีติ
สี่หวี
ฮะแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวไปตัดอันใบอันใบมันเอาไปเอาทางพุ่นยังงามเนาะ
สี่หวีแต่ว่ามันว่าเต็มหน่วยมันก็สิหน่วยใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง
อืม
นี่มันเริ่มต้นใหม่
ไปกินอยู่ดอกมันหลายเขี้ยก็กินไปเรื่อยๆจ้ะไป
นั่นแม่น้องไอหาเลาะเอาตะไคร้เด้อพี่น้องตะไคร้ก็งามพอได้อึดอยู่อึดกินดอกยามฝนองดี
ผักในสวน
ปลูกไว้เคียงหัวนี่ก็ได้เก็บอยู่เก็บกินนะต้นงามคักแต่กอแตกกอออก
สวย ทอดขาวันสิตายเราก็ขึ้นมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวใบตองงามๆสร้างคน
ไอ้ที่เอาปีทึ่งใบ ใบอยู่ป่านี่กำลัง
ทางนี้เอาตองพี่น้อง
กำลังขึ้นพอเป็นสาวเป็นบ่าวนี่ต้นกล้วยงาม
ตองไปหมก อืม กำลังงามทางงานถมดินทางงามนะบ่สีเก่าคันสีเก่ามันสิบ่งามต้นมันสิบ่งามพี่น้องธรรมดาเพิ่นมาบ่ให้ตัดเนาะสีเก่ามันสิ
งามอยู่ดอกดินเฮามันปุ่นมัน
แบบว่าบ่บ่บ่แม่นมันนั่นสิหกแหมมันสิแนมเบิ่งบ่สวยงาม
มันหลุม พุ่น
คันบ่ตัดดอกจังซี่เลยมันสิหก
ปีนี้บ่เอาตินี่
ฮะ
นี่ไหม
ปีนี้บ่ทันเอาดอกมันสิกินบ่หมดมันสิกินบ่หมดเนาะส่ำนี้ก็พอหมกแล้วติพี่น้อง
เอาหมกเลย
เดี๋ยวไปหาผักอีตูนำกัน
ปีนี้กำลังออก บวบ
บวบเนตรดาวเอาในมาให้แม่น้องไอ้สิจงไว้ถ้าเอาพันธุ์นี่
เอาแนว
ให้มันสุกเอาแนว
เห็นไหมหน่วยหน่อยเอาบ่
ใส่ล่ะ
พี่เห็นนะ
เอาไปใส่หยังละเฮากัน
โอ้นโอนโอนเทิงไปอินทผลัม
ไปลวกสิโอ้หลายตัวนั่น
พุ่นน่ะ
เออ มันสิแก่ก่อน
อืม จงไว้คราวเดียวก็ใหญ่
เพิ่นหนึ่งกินกระป่น
พี่ทางนี้
นั่นล่ะ กินกระป่นตัว มันสิแก่
คันแม่นปล่อยให้มันหน่วยยาวนี่
อืม
คักอยู่นั่นแหล้วป๊าดพี่หน่วยหนึ่ง
เอาอยู่ดอก ไป
นี่
อ๋อ
อันตานอยู่นี่เฮ้ยนี่ตัวก็เหลียวเห็น
วานเห็นแล้ว
พี่หน่วยหนึ่งสองหน่วยโอ้ยได้พันหลายอยู่ดอก แต่ว่าในบ่หลายเด้ล่ะเนาะ สิพอได้ยุ่นละได้ พันยุ่นละ
อืม
ฮะ โอ้ย
ทางนี้ก็มี กำลังเปลี่ยนออกแล้วพี่น้อง ผักบุ้งตัดออกกำลังขึ้น ที่ได้ปลูกผักอันสะระแหน่ก็กำลังแตกขึ้นงามไหม <laughs> บางหันมันนั่น ว่าได้ดูแลมันกำลังแตกขึ้นผักแพรวผักสะระแหน่
นี่แม่ดอกอันนี้แม่ตู่เห็นบัดใดก็งามหลายดอก
เดี๋ยว
อืม
ท่าน
เออออกอันชัน เห็นเพิ่นปลูกอยู่บ้านนาเราเป็นสวนงามคัก เห็นแนวอยู่แนวกินพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่ง ต้นกล้วยต้นอินทผลัม
แม่มันว่าสิเฮ็ดมื้อนี้สิป่นกบ ผักเฮาเต็มถาดผักจากสวนนี่แหละจ้ะจากสวนตั้งจากในบ้านแม่น้องไอ้เก็บมาจากสวนในบ้าน แล้วเฮาสิลาบหมาน้อยนี่ หมาน้อยพอเสี่ยงปลูกไว้ พอเสี่ยงมักคักได้หมาน้อยนี่พี่น้อง กินยามใดก็คิดฮอด ป่นกบกับอัน ลาบหมาน้อย
มันกำลังมา
แม่
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านน้อย
หยายงัวเรียบร้อยแล้วติ
แมนเรียบร้อยแล้วฝนตกลิ้นด้วยนี่
ตื่น ตื่นขึ้นต้องเอาให้กินก่อนคนเด้งัว
ปอกแปกปอกแปกอยู่ เออแมนเฮา
มันก็สิหิวเนาะ
แมนแมนต้องมันกินก่อนไก่งัวต้องให้กินก่อน
กว่าคนสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว
ฝนก็เริ่มตกลิ้นปอกแปกปอกแปกหน่อยๆ เดี๋ยวก็หายพี่น้องเอ้ยฝนก็แบบบัดว่าหน้าฝนเนาะช่วงนี้ เป็นฤดูกาลหน้าฝน หน้าไร่หน้านาเพิ่นว่าลิ้นปั๊บไป บางหม่องบางบ่อนก็สิแห้ง เมตู่กำลังดังไฟ แต่ติดอยู่ที่เมตู่
อ่าติดตัว
ลูกว่าบาบแล้ว
กูก็ว่าแล้วดัง
มันคือขวนทอมทอมแต่ซั่นนี่
<laughs> ติดแล้ววันนี้
แนวใส่ง่ายมีอย่างแน่ล่ะห้องมื้อนี้
โอ้ย ยา
ไปรุ่นก็ไปนั่นนี่มาพี่น้องเอ้ย
หมาน้อย ยาเย็นกับมือมันนี่หมาน้อย
ยาเย็น
แม่นหมาน้อย
ปะโทยองหมาบ่ยองหมูนมเย็นบ่ยองกาแฟเดียวติ
<laughs>
บ่มันบักโคนนี่เป็น
หมาหมาน้อยหมาน้อยเป็นใบ
เป็นใบเป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่งที่คนอีสานที่บางคนก็เคยกินบางคนก็บ่เคยกินเนาะ
อ่าสมุนไพร
เนี่ยแนวแซ่บ อีกอันหนึ่ง
เป็นเป็นยาเย็น
กันว่าเป็น หมาน้อยนี่ คือพ่อพู้นแหล้วตั้งแต่ไปอยู่พู้นแหล้วบ้านโนนขวาว
ยองแต่ยานางพร้อมกันพี่น้อง
แต่แต่ก่อนมันเป็นอำเภอสตึกเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอแคนดงแล้วไปกับลุงสอยกับหมู่ ไอ้ไส้ขึ้นโคกนี่โอ้ยบ่หาแต่แนวกินนี่ยากเด้
เอ้า อยู่เทิงโคกก็มีหมาน้อยอยู่
ในดงแหม
โอ้ในดง
โอ้ยหลายคัก
ในดง
ในโคกก็มี
แม่นๆ ในโคกในดง
นั่นเอาไป ในโคก
โอ้ยกันได้อันนี้แล้วจัดเลยแล้วแนวใส่สวยใส่ง่าย
มาหน่อย
เอ้ามื้อนี้
สิมกหัวปี
กินสองอย่าง
หมกปี
หมกปี โอ้
เอา ข้างหม้อต้มกบก่อนเถอะเนาะ ต้มกบก่อนต้มกบป่น
ป่นกบย่างใส่อันอันนี้ติ ยองมาหน่อยนี่บ่
หม้อหมาน้อย
มาหน่อยนี่ล่ะ
โอ้แต่ว่าก็ ผมบ่แน่ใจเด้เป็นภาษาภาคกลางหรือว่าภาษา นั่นอีหลีมันสิชื่อว่าจั่งใดบุ แม่น้องไอ้ฮู้บ่
พอแล้ว
แม่แม่ตู่ฮู้บ่
บ่
อัน เกิดที่บ่เคยนั่นเนาะพี่น้อง
บ่ฮู้ ต้องถามแม่แม่เพิ่นหมาน้อยมันสิมีแต่พัดเกิดมาตัว
บ่แม่นชื่อชื่อเขาโรงเรียนเพิ่นแม่นชื่ออีหลีแหม
พ่อแม่มาเอิ้น จักแหล้ว
คนนั้น
โอ้ชื่อใบมันต้อง
ภาษากลาง
คนไทยเพิ่นกินบ่เนาะพี่น้อง
มีใบอยู่เนาะ
เออ
ต้องมีอยู่ล่ะชื่อดี
คนนั้น อีสาน
โอ้อีพ่อเว้าอยู่เพิ่นน่ะ <laughs> จำบ่ได้
พอเราเป็นคนนอก
แต่ว่าคันแม่น
เราฟังวิทยุ
แม่นแม่น
เอ้า
เฮ้ย มันกระโดดติมีตัว
แม่นกระโดด น้ำปลาแดก
ตั้งไฟขึ้นก็ประมาณ สิบกว่านาทีนี่ก็สิถือว่าผ่านแล้วล่ะ ไฟร้อนๆเดือดๆใส่แล้วลุกๆใส่แล้ว บ่โดนดอก
เดี๋ยวก็จะเก็บใบหูไปถิ่มไว้ใส่อยู่พอหอมหิน
โอ้มาแขนยาวมันเป็นตาย้านแท้นี่
น้อง
<laughs> อยู่บ่เอิ้นว่าพี่มากพี่มากบ่สู้นำเด้อ
ข้าว การ การลงเสียงหน้าแหม่
อืม
เรื่องไอ้ก็เลย
อืมเด้ <laughs> พี่มากด้วยข่อยบ่สู้
เอานี่นะ
<laughs> แล่นบ่ได้สั่งเตียได้งานนี้
การ จังซี่แล้วว่าแต่อันปลูกไก่เจียงหน้าเพราะมันก็สำบายจังซี่ล่ะพี่น้อง
อืม ฝนตกฝนลงเอาได้เนาะ
เออ
อ๋อ
ขาดหยังก็เที่ยวโลด
ทางนี้แม่เราก็ต้องสิสิตองไว้เตรียมทาน หมก หมกแนวแซ่บเพิ่นว่าหมกแนวแซ่บใส่ ปี
พี่น้องว่าแต่ยังจังเว้าแนวเสียบแนวเสียบ
โอ้ เพราะว่าเอ้ยซื้อบ่ได้แม่นเพราะว่ามันก็
พี่น้องเพิ่นว่าให้ซะเด้
จังไดจังไดเฮาก็ต้องรักแม่นแม่นรัก
บอกเพิ่นแน่ลุงรุ่นเป็นหยัง
รักษากฎของอัน YouTube ครับเพราะว่าช่องหมู่วัยรุ่นก็เคยถือ
เออ อืม
เต็มๆมาแล้วสามเดือน ก็ต้องขออภัยหลายๆ
อืม
บ่ว่าสิเป็น หลายๆอย่างครับ
อืม
ที่บ่ผ่านก็จัง
เฮาเว้าบ่อั่น
แม่นๆ
ตามมัน
จังวัยรุ่นก็ไปหาหนูก็บ่ได้ก็คือมันบ่ผ่านครับ
อืม
ก็ต้องขออภัยหลายๆเพิ่นว่า
ว่าเฮาคือเว้าบ่เว้าคือ
สามทหารเสียคือบ่ได้ออกเนาะว่าซั่น
อืม
มันก็ลงได้แต่ทางเพจทาง YouTube บอกบ่ได้เพราะว่าเราก็ต้องรักษากฎระเบียบของ
อืม
YouTube เพิ่น
ระเบียบเพิ่นว่าคือว่าไปทั่วแท้ไปว่าเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่า
ตามระเบียบตามกฎเพิ่นพี่น้อง
เราก็ต้องรักษากฎแม่นแนวแซ่บ
อืม รักษากฎระเบียบนั่นล่ะเฮาทำงานนำเพิ่น
อืม เราก็อาศัยเพิ่น
แม่น
คันเมื่อมันผิดกฎเราก็อย่าไปฝืนกฎแม่น
<laughs> อาศัยกิน อาศัยนั่นนำเพิ่นอืมก็ต้องตามกฎ
แม่น คำบ่ดีคำบ่สุภาพจั่งซี้เราก็ต้องรักษาไว้เพราะว่า
หอมดีก็ยังอยู่เด้อเนาะ
เก้าสิบห้าทั่วโลกพู้นเนาะเพิ่นว่า
เออ
เพื่อว่านำเสนอให้พี่น้องเราได้เบิ่ง
เออไปเบิ่งทั่วโลกพู้นเนาะ
แม่นๆเอาเตรียมหอมเด้อแม่น้องไอ้เอ้ย
อืมนั่น ได้เว้า ฮะ
เตรียมหอมมันสิสวยก่อนเรา
แม่น <laughs> แม่นอยู่
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
หัวปี สนุกกินมีปลากล้วย กินเน็ดกินทั้งหยวกทั้งอันปีนะทั้งหน่วย
ครบสุดว่าติ
<laughs> แม่นมาปลูกกล้วยนี่ดีคักอยู่เดะแต่ว่าปลูกซุอย่างล่ะวะนี่ขาดหยังก็ได้กิน
นั่นแหน่นี่แหน่ซั้นเนาะผสมผสานกันในสวน
แม่น อืมในสวนนี่ปลูกได้กินซุอย่างซุแนวถ้ามีน้ำนะอืมเปลี่ยนฝานหัวปี
เกียร์ชูรส
เกลือ
เกียว่าชูรสใส่มันสิแซ่บตั้งแต่
พี่น้อง มาใส่ชูรสก่อนเด้
เริ่ม
ถ้าเริ่มปอกปีพุ่นติบักนาวลง
แม่น บ่แซ่บบ่อยู่แล้วคันใส่ชูรสเปิดงานก่อน
<laughs> ชูรสพร้อมเด้แนวแซ่บแนวนัวพี่น้องสับหัวปี
กินด้วยหนูแป๊บน่ะไปได้ลูก
โบ้ยเอิ้นลูกสาวมันคือเตรียมสูตรอีหนูแฟ่พะนะ
หนูแพ้ <laughs> หวานว่าหนูแพ้หนูแฟ่
คักเด้เนาะ
หนูแฟ่พุ่นน่ะ
แม่ตู้กำลังตักกบออกมาแต่ป่น
อืมคั่วพริกก่อนจ้ะยังไง
เฮ็ดบ่ให้มันแหล่มันดำว่าติเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นว่ามันสิแหล่บ่พี่น้องลองเบิ่งซั้นแหล้ว
โอ้ ออกมาว่ามัน
มะนาวสามหน่วยพุ่น
ออกมาว่าแม่นอั่นบักหว่านี่บ่ตบไก่อยู่ได้งานนี่
อืม <laughs>
อืมเอาแม่น้องไอ้เฮ็ดก่อน
เผาอันบักดินไม้ดินฟ้าไว้ซ้ำเตาว่าง
ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดอั่นฝานปีอยู่ต่างคนต่างเฮ็ดช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อีแม่ไปใส่ละ
ผู้หนึ่งเฮ็ด พู้นแม่กำลังเสียหญ้าอยู่พู้น
ว่าสิบอกไปเก็บบักพริกมาให้เดี๋ยวก่อนไปเก็บเอาดอก
กอกกอกอยู่ อืมเอา
เสียไว้พี่น้องสิแหล่แน่ยืนน่ะ
เรียบร้อยแล้ว ฮึ
<laughs>
ปวดผงชูรสถึงปวดเกียร์อยู่ว่าติ
เออ นี่ตำเครื่องมาดิพริกแห้งหอมแดงตะไคร้ใส่ลงไปใส่ประตูน้ำกัน
พริกป่นกบ พริกขั่วหอม
ป่นกบย่าง
ป่นกบย่าง
แซ่บๆ
ป่นกบย่างใส่หมาหน่อยนี่โอ้ยว่ามันคักเลย
อืม โอ้ของแซ่บเนาะแม่ตู้
อืม
สดใส่จักหน่อยก่อน พอได้หอมกลิ่นพริกสด เอาละพี่น้อง แนวแซ่บเฮา ใส่ลงไป ใส่ปีหลายๆแม่ละมัก <laughs> ละมักกิน ละหวานหวานปี เนาะเครื่องลงไป ลูกโดดเด้พี่น้อง <laughs> ลูกโดด
ผู้บ่เผ็ดก็สิได้ตำจักหน่วยสองหน่วยว่าติ
ผงนัวลงไป เกลือลงไป น้ำปลาแดก พอหน่อย โอ้ยสีนัวๆตวงๆจักหน่อยนี่
พอสอยเลาแซ่บอีหลีเดะ
เอ้
แม่นสีสีก็
ปลา ปลากระดีแหมคือเป็นตาสีกดีแท้
เอออืมเอา
ปลากระดีก็มาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราส่งมาให้อือ
<laughs> ปลากระดีก็มาอีกแล้วเด้ออืม
เดี๋ยวไปอั่น นี่ก็สิเอามาฝากดอก
อืม ปลากระดีก็มาเป็นตาจิกแล้วปลาพริกดิบดีแท้ไปตู เอาผักหอมก็มีเด้นะใบมัน
อืม
ไม่ใส่แต่อันนั้นเฮา
ใส่ตัวนี้ก็หอมแล้ว
ติ
ใส่รสว่ามีอันใดแนวหอมแนวแซ่บใส่
<laughs> มันมีหลายเนาะในสวนเนาะนี่แหม่
แม่นแม่นต้มใส่กันโลด
<laughs> มีผักหลายก็ใส่เบิดตัวพี่น้อง มาใส่จั่งใด
ความหอม
บ่อึดผัก มาไปเนี่ย โอ้ ตามใหญ่ๆ
โอ้ปีหลายตัวนี้ว่าติ
กินจุๆใจแล้วแม่ม่วน
แม่นแนวแซ่บเนาะ
เพิ่นมัก <laughs>
เอ๊ะคนไป โอ้ ได้การแล้วได้ปานนี้
มันเข้าเข้ากันนี่เรื่องมันจังนั่น
อืม ผงนัวติ
แม่น สิได้ทั่วถึง
ไปเอาไปหมกโลดฮอดปานนี้เพราะว่ามันเข้ากันคักแล้วปานหยังแล้วนี่อืม
<laughs> เข้ากันคักดอก
แม่นๆหอมผักอีตู่ห่วยๆอยู่
หมกตัวบัดนี้ หมกตัวเตรียมเหีย
เผ็ดหมกใหญ่อยู่ตองมันหั้งน้อย
อืม
อืม
ตั้งหลายอยู่เดี๋ยวนี้
หมกชิ้นน้อยๆแหน่นี่แม่มันยังได้กินง่าย
แม่น
อืม
มันจะสุกง่าย
แม่นยังสุกง่าย
อืม หลายๆหมกเอาเนาะ
แม่นๆ
หลายๆหมก เตรียมเครื่อง
นี่หมกแบบนี้
<laughs> หมกแบบนี้
บางคนก็หมกบ่เป็นจับจุ่มจับจุ่มเอาเด้ติ
อย่ามาจุ่มมาสิ ลูกโดดใส่น้ำจวนหมกนั่นละแม่
อืมก็เดี๋ยวเผ็ดเผ็ดว่าติ
นั่นได้แล้วล่ะ <laughs> พอแล้ว
เขายังได้ก็เดี๋ยวแม่เล่าหมกกัน สิได้ยักหมกเดี๋ยวพ่อ สิบห้ายี่สิบหมกบ่หมุน
โอ้
อืมหมกหลายๆหมกแล้วมันเฮ็ดหมกที่นิดหน่อยไม่ยังได้กินของมันยังได้กินแล้วง่ายสุกง่าย
ได้กับ หกก็ไปใส่บาตรน้ำจ้ะ
อืม
น้ำเต้า
สิบหมก
เอานี่นี่
สิบหมก
สิบหมก
สิบหกเอานี่ใส่เห็นน้ำแน่นี่
เก้าดีสิบดีเดียวกันแม่
หนึ่งผักพร้อม ผักกินกับ
โอ้กินกับแม่ก็ได้
มันก็ยังก็ได้
เราได้หิวมาเสียเบิดเพิ่นว่า กินกับเกี๊ยว เอา เมนูแรก เมนูที่สองแม่น้อยกำลังเตรียม
เครื่องก่อน
เตรียมหอมใส่อันยองมาหน่อยครับนี่ เคียงปรุงเคียงแต่งเพิ่นมีหยังแหน่เพิ่นว่า มีตะไคร้หอมแดงแล้วก็ พริก ถั่วต้นหอม
พริกสดพร้อมเนาะ ป่นกบเด้อเพิ่นเนาะ โอ้บักพริกนี่สะใจอีหลี กบ ประตูแจ๊ไว้เรียบร้อย ตำใส่กัน ปรุงน้องนะ ปรุงนัวลงไป น้ำปลาลงไป น้ำปลาแดกบ่ต้องใส่เพราะว่าเราใส่ใน กบแล้ว จวกลงไป ป่นกบใส่บักพริกดิบ หอมคักเป็นหยังล่ะพี่น้อง
จำดีเนาะ
อืม ทั้งจำทั้งคุยไปจังหน่อยนี่โอ้ยคักเป็นหยังล่ะ ลองน้ำยานางเนาะ
ขั้นตอน เมนูเด็ดครับนี่
ลาบหมาน้อย
แม่นสิยองมาหน่อยครับ ยองจะนั่งใส่น้ำเพราะว่ามันสิเป็นยาเนาะ
อืมยาแต่สมุนไพร
แม่น
หมาน้อยก็เป็นยาเพิ่นว่า
เอายองมันน้ำขุ่นๆข้นๆจึงเป็นได้กิน
สุกไปแห้งแล้วเด้ล่ะ
โอ้สูงตัวนี้
อืมแต่แต่ขนาดทั้งเทิงนี่
ขนาดตั้ง อืมก็เปื่อยแล้ว
อืมทั้งใต้ทั้ง
เอา
เด้อผักสิเปื่อยโพด
สุกแล้ว อืมเปื่อยปวด
ร้อน นี่ข้าวเดียวแม่
ไม่
อืม
บ่
ไปมันถอย
ปรุงปรุงรสมันสิเปื่อย
มัน
โอ้มันสิเปื่อย
ถอยบ่ได้ได้ถูกมันอัน
มันสิเปื่อยโพด
แม่ว่ามันสิเปื่อยแล้ว
สิเปื่อยก่อนไปปรุงก่อน ยองมาหน่อยข้าวเดียว
หน่อย
ที่เด็ดในงานเลยมึง ลองมาหน่อย
นี่มาหน่อย
มันก็จะใบอ่อนแน่ใบแก่แน่เนาะ
ใบสิแก่แล้วเพราะว่าเราบ่ได้กินโดน
ผู้บ่ปวดกับยองซ่าแน่มันสิเอ้าสิบ่ได้เติมน้ำอีกติ
น้ำยานางก็มี
เด้
แม่นน้ำยานางเราก็ยองไปแล้วนี่
นี่มันยานะ
หลายแล้ว
คนๆ
นี่สิเด็ด
โอ้ยส่วนมาหน่อยนี่ล่ะแม่ตู้เอ้ยเป็นยาพร้อม
เป็นยาเส้นสิละ
เอาแม่น้อยยองจะเข้ากัน
มากรองพี่น้องนี่ กรองออกดีๆ โอ้
เอาแม่น้อยจอง
มือนี่ก็ล้างแล้วเด้อพี่น้อง
งานล่างก็บ่มีหยังดอก
กินแต่เฮาดอก
ว่าแตะอ่อนเกียร์ไว้
กินแต่เฮาดอก
แม่นแม่น
เรียบร้อย
ปลูกปลูกทั่วอ้อมที่อ้อมเดือนอยู่แม่น้องไอก็ได้อืม
อ่า เอาสวนน่ะถามยางบัดนี้ให้ยางนำทางเด้อเพราะว่าสิปลูกมั้นหมดแหม
อืมอืม โอ สิบ่ได้เสียบไม้เกียร์ดอยเกียร์เดียไว้บ่ติเอ้า
สิ สิปลูกหมดอันสวนนี่แหมพี่น้อง มาเอามาปรุง
น้ำยานางลงไปแล้วก็
น้ำยานาง
เคี่ยงปรุงเคียงแต่ง
เอา
ที่รสน้ำปลาปลาแดกลงไปตัวปะติ
น้ำปลา ลงไปพี่น้อง
กินแนวนี้บ่ได้คิดพ้อแต่อ้ายชายแล้ว
น้ำปลาแดกจักหน่อย
ทางเพิ่แค้นดง
หอมๆจ้ะ
มักคือกันเพิ่น
หมักดิ
แม่นแนวมันแซ่บแหม
เครื่องเฮาตะไคร้หอมแดงพริกสดถั่วจ้ะ โรยลงไป
บ่ลุงซอยซั่นดอกเลามักดี
โอ้ป่นเฮาเด้เอาป่นเฮามาแต่แม่
แม่นๆเอาป่นป่นมาแม่ตู้ป่นกบเจ้า
ป่นกบเฮามา พี่น้อง
นัวคักเด้
อืม
ใส่หมดพะนะอีแม่ว่า
โจ้แต่จำจักหน่อยแนวติ
บ่ก็ว่าถ้าจำนี่ล่ะ
อืม
นี่ป่นลงไป ว่า นี่ อืม นัว อืม ปวด
ผู้ว่าโพดนับหนึ่งฮอดสิบนี่เป็นเป็นตอนเป็นโตเลยเด้
อืม ครับเป็นหยังเนี่ยเครื่องหลายๆ
โอ้ย
เป็นโตแล้วเด้พี่น้องพุ่นน่ะ
ฮึ
โอ้โหเลือดลัดเลือดลัดอยู่พุ่นน่ะ
ระวังเดี๋ยวมันสิแล่นออกกันจากถ้วย
เป็นโตแล้วเป็นโตแล้ว
เอาซีมึงดูเป็นไดจางเข้มเจ้า
คักเป็นเนาะเห็นพุ่นน่ะ อืม
อืม
ซิมมันกันนะ เนาะเอาลูกโดด
คือพ่อแต่ว่า
มาเพิ่ม
เมนูไผอั่นเฮ็ดงวดนั้นอยู่ม่วง
แซ่บ
โอ้ยเสียบเอาตัวปะ
มา เอาเอา
คนละคนเพิ่นว่ากินแล้วโคตรนะติ
กินมาโคนมาได้พี่น้อง
ไม่จัก
บ่ได้
ในเวลาเด้นี่ผักออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่
มันนี่มาหมกหยวก
พร้อมหมก
หมกใหญ่ๆ
หมกปีหมกปีบ่หมกหยวก
โอ้ หมกปีพี่น้อง
หมกปีใส่แนวแซ่บ
หมกปีเออ
โอ้ พี่น้องก็ดีพอที่เข้าใจอยู่ติเนาะว่าโอ้ยแม่นหยังแนวแนวแซ่บวัยรุ่นเพิ่นว่า
เอิ้นไปทั่วแท้ติ
อืมอีหลาปากแหลมครับ
อืม
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นง่ายๆซะ ลบไว้เพื่อว่า เอไอเพิ่นบ่ให้ผ่านเนาะนี่
เอามึง โอ้
โอ้
สีเพิ่นบ่ค่อย
เพิ่นลางคน
นั่นปานใดตัวนี้พี่น้องอืม
แม่นๆต้องขออภัยหลายที่บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
อย่าเทใส่
เอิ้นว่าอีหลาปากแหลมซะเถาะ
อืม
เดี๋ยวแม่น้องไอเอาลงก่อน เตรียมหมกลงใส่ถ้วยใส่จานก่อน เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮา ยอมาหน่อยครับ
ลาบมาหน่อย
พร้อมกับโอลาบมาหน่อยเนาะโอ้ยเนาะ
อย่าเอิ้นจั่งซั้น
<laughs> หมกปีใส่อีหลาปากแหลม พร้อมกับป่นกบ ผักอีกถาดบางไงหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับมากินของง่ายน้ำมูกวัยรุ่นแซ่บๆน้ำกันตอนเช้าครับ
เป็นตัว
เป็นโตแล้วนี่นี่
เป็นโตเด้พี่น้องเป็นโต
ตักแบ่งกันเรา
พวกน่ะ
เป็นตอน
อืม
อาดเป็นโต
เป็นตอนแล้ว อืม
เพิ่นว่ามาหน่อยเพิ่นว่าเป็นโตเด้นี่
โตคะแนนนี้นะ
แม่นภาษาเพิ่นเอิ้นเป็นตอนเป็นโต
ไง ลื่นลัดลื่นลัดอยู่เนาะ
เอา
ไง ปวดปวดได้มักกัน
ตักออกแบ่งกันพุ่นทางพุ่นซี่แม่ไว้ตู้มักอันใดเจ้า
นั่น
เฮ้ยก็สิซิม
ลอกของแปลกนี่บ่เฒ่า
แม่นลองของแปลก
อืม
ผู้ลางคน
โดนได้กินทีหนึ่งว่ามันคักอยู่เด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้
กินข้าว
ใดคือว่าเด็ดคักแท้มันเป็นโตแล้วตัวนี้แหม
อืม
มันสิคายเสียง
หน้าตัวนี้ก็เป็นแจ้งคือกัน
อืม
ฝากกินได้เป็นน้อง เออแซ่บคัก
เด้อกินลาบมาหน่อยนำกัน
เป็นยาเย็น
ยา
เชิญเลยก่อน
เอากินมาหน่อยดีกว่า
มาหน่อยแล้วฉันหอยปลาเสี่ยงบ่
แม่น
แนวละมัก
เราก็กินอยู่น้ำเฮานี่ล่ะ
แซ่บอยู่
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็
ลองลองมาเด้อติ
ลองหามายองเบิ่งเด้อ เอามันเป็นจั่งใดหนอ
กินได้อยู่บ่แม่ตู้ว่าติ
อยากรู้ว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นใบหยังถึงในบ้านเพิ่นน่ะ
อืม
ลองเอามายองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้
เอิ้นใบหมาหน่อยคือเฮาบ่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะ เอิ้นหมาหน่อยคือกันบ่
ชื่อชื่อของโรงเรียนเพิ่นว่าติ
อืม เดี๋ยวเคยกิน
อีหยังนอนเว้นเนาะพอสุวรรณ
อืม เตือนนั่นเป็น
มันชื่อวางเลยที่หลังนอนเว้นใช่ไหม ชื่อมัน
ชื่อ
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นหมาน้อยอันเนาะ
ชื่อของโรงเรียนเพิ่นว่าติ
อืม
อืม
มาพ่อแม่ก็พาเอิ้น หมาหน่อย
เอิ้นแต่หมาน้อย
อืม
เที่ยมาหน่อยเพิ่นว่า
อืม
แต่ที่อยู่โคกบ่อึดเด้ บัดนี้ได้มาปลูก
อืม
แต่กี้เก็บเอาอยู่แต่อยู่โคก
อืมมันดับอืม
แต่ก่อนมันนั่น เฮาไปเห็นเฮาเก็บบ่แม่นแหมซุมื้อนี้คนไปเห็นคนกันกูมามาปลูกพร้อม
คน มันได้ไปได้แพง
แม่นมันเลยบ่ยัง
อืม แต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ผักมาหน่อย หมกปีป่นกบจ้ะ <laughs> มื้อนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะ อิสานบ้านดงน้อยจ้า จ้า
สวัสดีครับ